มันเป็นเรื่องของกลุ่มคนชอบปีนเขากลุ่มหนึ่งละกัน ชื่อเรื่องว่าจากตรงนี้ไป เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณเอสมัยที่คุณเอเขายังคงเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย คือตัวคุณเอเนี่ยเขาอยู่ชมรมปีนเขา ซึ่งวันหนึ่งตัวเขากับตัวคนในชมรมเนาะก็ไปปีนกันที่เขาชื่อดังแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นแล้วกันบังเอิญวันนั้นเลยที่ปีนเนี่ยนะมันได้เป็นวันที่หมอกลงจัดลงหนักมาก ก็คือมองไม่เห็นเลยคือระยะพ้นแขนก็คือมองไม่เห็นอะไรแล้วอะพวกเขาก็ยังคงเดินทางต่อจนกระทั่งถึงระหว่างกลางทางตัวคุณเอเนี่ยดันพลัดหลงกับเพื่อนๆแต่ตัวเอก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะไม่ได้โลกไม่ได้แบบว่าตื่นตระหนกหรืออะไรเพราะว่าภูเขาเนี่ยตัวคุณเอได้มาปีนหลายครั้งละเขาก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคเอาตามแผนที่คุยกันไว้ละกันว่าเดี๋ยวเราจะไปที่กระท่อมบนเขาที่ทุกคนรู้แล้วว่าเนี่ยคือเป้าหมายของวันนี้คือจะเดินขึ้นไปบนกระท่อมนี้กันอะไรเงี้ยคุณเอก็คงก้มหน้าก้มตาเดินต่อไปแบบโอเคมีเป้าหมายก็เดินไปไม่ได้สนใจไม่ได้กลัวไม่ได้โลกไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรจนกระทั่งจังหวะหนึ่งที่ก้มหน้าก้มตาเดินอยู่นั้นนะเอเห็นเงาของคนของคนแล้วกันไม่ใช่เงาของคนคนหนึ่งมันเป็นเงาของคนอะเดินออกมากำลังจะทะลุหมอกออกมาซึ่งตัวเอนึกว่าเป็นเพื่อนก็กำลังจะทักทายแบบเฮ้ยแบบเจอแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาหยุดชะงักเว้ยเพราะสิ่งที่ทะลุหมอกออกมามันน่ะเป็นคุณป้าสองคนซึ่งแล้วคุณป้าก็แต่งกายแบบไม่ใช่ลักษณะชุดปีนเขาแบบมืออาชีพเหมือนที่เขาเป็นคนชมรมปีนเขาแต่งอะไรเงี้ยมันเป็นชุดที่ค่อนข้างจะดูมือสมัครเล่นตัวเอก็เลยแบบด้วยความอีโก้เนาะตัวเองแบบชมรมปีนเขาแล้วปีนบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ถามทางป้าก็หลบทางให้เฉยๆกะแค่ว่าเบี่ยงเบี่ยงหลบให้แล้วก็จะให้ป้าเดินผ่านไปอะไรเงี้ยแต่จังหวะที่กำลังรอคุณป้าเดินผ่านไปคุณป้าก็แบบเดินสวนมาใช่ปะแล้วก็หันมามองกับตัวหน้าเอเว้ยแล้วก็พูดว่าจากตรงเนี้ยอันตรายนะห้ามผ่านแล้วก็หายเข้าไปในหมอกหายเข้าไปเลยเว้ยตัวเอหลังจากได้ยินคำว่าจากตรงเนี้ยอันตรายนะก็เริ่มตั้งสติได้ว่าก้มหน้าก้มตาเดินแบบนี้ก็ไม่ดีเนาะนั่งรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนก็คงมาแหละเดี๋ยวเพื่อนก็คงตามหาเรามันตัวคนเดียวมันดูแลตัวเองไม่ได้เพื่อนอยู่เป็นหมู่คณะน่าจะดูแลตัวเองได้กว่าก็เลยตัดสินใจนั่งอยู่กับที่นั่งตอนนั้นแหละรอเพื่อนตามหาจนเวลาผ่านไปได้ไม่นานก็ได้ยินเสียงเพื่อนตะโกนเออยู่ไหนเออยู่แถวนี้เปล่าตัวเขาได้ยินเสียงเพื่อนตะโกนมาเขาตะโกนตอบว่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้พวกเขาได้กลับมาเจอกันเว้ยจนในที่สุดพวกเขาทั้งหมดก็รวมตัวกันได้แล้วก็ทำการเดินขึ้นไปยังกระท่อมบนภูเขาที่พวกเขาวางแผนไว้แต่เดิมโดยกำหนดการของพวกเขาเนี่ยพอขึ้นมาที่กระท่อมเขาก็วางแผนว่าจะนอนค้างที่กระท่อมเนี่ย1คืนแล้วด้วยความที่การเดินขึ้นเขามันเหนื่อยมากอ่ะเอก็เผลอหลับไปอย่างรวดเร็วเลยแต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมันไม่ได้มีแค่หมอกคืนนั้นเองกลางดึกอากาศมันแย่มากๆเว้ยคือฝนตกหนักฟ้าร้องบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัมตัวเอสะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องแล้วพอสะดุ้งตื่นก็แบบฮะฮะอ๋อโอเคฟ้าร้องกะว่าจะนอนต่ออีกสักรอบหนึ่งเว้ยแต่นอนยังไงก็นอนไม่หลับกลิ้งไปกลิ้งมาจนมันมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนกลิ้งตัวปั๊บเห็นใครก็ไม่รู้มันดันยืนอยู่ข้างๆหมอนเขาเว้ยเขาก็พยายามเพ่งนะว่า ใครมันไปยืนตรงนั้นวะก็พยายามมองเพ่งเพ่งเพ่งไปที่จุดที่คนยืนจังหวะที่กำลังมองอยู่มีเสียงฟ้าร้องดังเปี้ยงแล้วพอฟ้าผ่ามันก็จะสว่างวาบใช่ปะคือแสงจากฟ้าผ่าด้านนอกมาสว่างวาบทะลุหน้าต่างเข้ามาสิ่งที่เอเห็นอะคนที่ยืนอยู่ข้างๆหมอนอะมันเป็นไอ้คุณป้าสองคนอะที่เจอตอนกลางวันอะที่เดินสวนมาบอกว่าจากตรงนี้ไปอันตรายนะแล้วจังหวะที่เอเห็นว่าเป็นคุณป้าปุ๊บอะเอโดนผีอำเว้ยกระดุกกระดิกไม่ได้เลยตัวแข็งก็ขยับได้อย่างเดียวคือลูกตาเว้ยทำได้แค่กรอกสแกนร่างกายของคุณป้าทั้งสองคนไปมาไปมาเงี้ยก็สังเกตเห็นว่าคุณป้าทั้งสองคนสวมเสื้อผ้าที่แบบขาดลุ่งลิ่งสภาพไม่เหมือนเมื่อตอนกลางวันเลยนะแขนขาหักบิดเบี้ยวแบบรู้ได้เลยว่าคือคุณป้าสองคนตกเขาแน่นอน ตัวเอก็เลยรับรู้ได้ทันทีเลยว่าคุณป้าสองคนเนี้ยไม่น่าใช่คนไม่น่าใช่คนแน่นอนมันเลยทำให้นึกย้อนไปถึงเมื่อตอนกลางวันเนาะว่าคุณป้าสองคนอะอย่างที่บอกเดินย้อนออกมาในทิศทางที่บอกกับเอว่าจากตรงเนี้ยอันตรายนะเข้าใจปะคือป้าเดินออกมาจากทางที่บอกว่าอย่าไปเขาก็เลยเข้าใจได้ว่าสงสัยป้าเดินไปทางนี้แหละทางที่มาเตือนแล้วก็ตกเขาเสียชีวิตตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วความเชื่อของคนเดินเขาก็คือว่าถ้าศพเสียชีวิตบนภูเขาและไม่ได้รับการนำไปทำพิธีวิญญาณมันก็จะไม่ไปสู่สุคติเว้ยมันก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่ในเขานี้แหละแล้วคุณป้าก็เลยเหมือนมาปรากฏตัวให้ตัวคุณเอเห็นเนาะเพื่อจะได้ว่าแบบนำใครสักคนมาเอาร่างคุณป้าไปทำพิธีทีอะไรเงี้ยจบครับ